แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ลุยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ รับเงินเยียวยารอบนี้สูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ค่ะ ล่าสุดล่าสุดลงพื้นที่แล้วนะคะ รวมไปถึงเกษตรกรพืชไร่พืชผักค่ะ รับเงินเยียวยาสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท และที่สำคัญไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ผลไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ทั้งนี้เกษตรกรฟังให้ดีนะคะ ครัวเรือนไม่เกิน สามสิบ ไร่ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่าน ตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ออกมาชี้แจงในเรื่องของการปรับเกณฑ์เยียวยาสำหรับเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมนาข้าว พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวฟังด่วนค่ะ รับเงินไร่ละหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทในการเยียวยาในรอบนี้นะคะ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการปรับเกณฑ์ช่วยเหลือภัยพิบัติด้านการเกษตรใหม่ เยียวยาเพิ่มขึ้นหลังจากพื้นที่ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะคะ แล้วก็น้ำป่าไหลหลากดินโคลนสไลด์รวมไปถึงข้าวไร่นะคะ ในส่วนของการรับเงินเยียวยาครั้งนี้จะจ่ายชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ค่ะส่วนพืชไร่แล้วก็พืชผักที่ได้รับผลกระทบก็จะจ่ายเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ รวมไปถึงไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นนะคะ จ่ายชดเชยครั้งนี้อยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ไม่เกินครัวเรือน สามสิบ ไร่ค่ะ ซึ่งนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงนะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็กล่าวว่า ช่วงเกิดภัยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ติดตามแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร สภาพภูมิอากาศแล้วก็แจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบก่อนหน้านี้แล้วพร้อมทั้งออกตรวจเยี่ยมเยือนให้คำแนะนำเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน รวมถึงประสานงานกับกองอำนวยการป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัด แล้วก็ศูนย์ติดตามแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรของจังหวัดอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งในส่วนของการรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยตามระเบียบของทางกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการแล้วเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะ หลังจากที่มีการปรับเกณฑ์ใหม่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกรมส่งเสริมการเกษตรได้เตรียมพืชพันธุ์ดีนะคะ เช่นต้นพืชผักผลในส่วนของไม้ผลไม้ยืนต้น แล้วก็พืชเศรษฐกิจ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ทางกระทรวงเกษตรแล้วว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจะลงไปช่วยพี่น้องเกษตรกรให้ถึงที่ค่ะ นี่ก็คือความชัดเจนในเรื่องของทางกระทรวงเกษตรก็ได้สำรวจพื้นที่ลงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ ส่วนเกษตรกรถ้าหากได้รับภัยพิบัตินะคะ หลักเกณฑ์และวิธีการแนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะลงพื้นที่นะคะ ช่วยเหลือก็คือครัวเรือนไม่เกิน สามสิบ ไร่แบ่งเป็นข้าวไร่ละ หนึ่งพั สามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่พืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆค่ะ อยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ